สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มีของมาแกะกล่องรีวิวกันอีกแล้วนะฮะ บอกเลยว่ากล่องนี้ดูสวยงามมากๆครับ มีความเป็นแบบคลาสสิกมากนะครับ ดูแบบดูดีครับ ดูหูหิ้วนะครับ น่ารักเชียวนะครับ มันคืออะไรล่ะครับ ใช่ครับ มันก็คือหม้อตุ๋นไฟฟ้าครับผม นี่ มีภาษาไทยด้วย เอาละครับ เรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับผม บอกเลยว่าราคานี้ย่อมเยาวมากๆเลยนะครับ ก็คือไซส์ผมที่ได้มานี่ครับ มันสวยจริงๆครับ เออ ไซส์ ไซส์ดีนะครับ ราคาก็ หกเก้าเก้า เท่านั้นครับผม บอกเลย นี่ ซื้อมาใช้เองนะครับ นี่มันทำมาจาก ใช่ครับ ดินเผาครับผม เออ ครับ นี่คือสีสวยงามมาก เป็นหม้อที่แบบว่า คลาสสิกสุดๆครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในครับผม นี่ฮะ เขาก็จะมีคู่มือมาให้ อ่า ไป ตะแดน เปิดฝาออกมาก่อน อุ้ย แตกแล้วหนึ่ง <laughs> แค่โฟมครับ แค่โฟม นี่ครับ เป็นหม้อที่แบบว่าหนัก หนักเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ดินเผาครับ ดินเผา ขออนุญาตนะฮะ คือตัวหม้อเนี่ยเป็นดินเผาเลยนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตัวที่ทำความร้อนครับผม แล้วก็ข้างนอกก็ดีไซน์แบบโอ้โห คลาสสิกสุดๆนะครับ นี่ แล้วก็มีปุ่มทำความร้อนนะครับ เราก็จะมาลองทำกับข้าวทานกันเลยดีกว่า มาตุ๋นอะไรสักอย่างดีกว่า เรียบร้อยครับ หลังจากได้ลองใช้มา สองสาม วันนะครับผม ก็คือใช้เวลาตุ๋นเนี่ย โอ้โห ยาวนานครับ หก ชั่วโมง หรือมากกว่านั้นนะครับผม ก็ได้ผลงานออกมาครับผม เชแจน เป็นไงบ้างครับ ใช้หม้อแบบที่มันเป็นหม้อดินอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โห นี่คือแกงกะหรี่เนื้อตุ๋นของผมนะครับ ตอนแรกผมก็ตุ๋นผักก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็ตุ๋นเนื้อนะครับผม ก็คือ โอ้โห กว่าจะได้ออกมาอย่างนี้นะครับผม ผ่านไปหลายชั่วโมงมากครับผม แต่บอกเลยว่ามันดูดีมากๆครับ มันจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับ นี่ครับทุกคน แกงกะหรี่เนื้อนะครับผม ญี่ปุ่นฮะ ผมก็จะเวลาหุงข้าวนะครับผม แล้วก็ จัดการทำแกงกะหรี่นะครับ ซึ่งใช้เวลาตุ๋นนานมากนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นหม้อตุ๋นนะครับ แบบดั้งเดิมเลยอ่าแต่เป็นไฟฟ้านะครับผมก็คือใช้หม้อดินนะครับผม มาดูซิว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับผม ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะฮะ เนื้อเนี่ยมันจะมีความแดงๆอยู่ครับผมอ่าบอกได้เลยว่ามันมีความคลาสสิกของการตุ๋นแบบโบราณนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ดูความเปื่อยยุ่ยของเนื้อก่อนเห็นไหมฮะ ว่ามันก็เนื่องมาจากมันใช้เวลานาน <laughs> แต่ว่าเป็นหม้อดินไงรสชาติจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวต้องมาลองชิมกันก่อนนะครับผม ขออนุญาตครับ อือหือละลายในปาก โอ้โห อร่อยและดีครับ ต้องมาลองทำดูนะฮะ อืมขออนุญาตไปทานต่อก่อนนะครับ อร่อยมากๆ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ